สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอู้มาพบกับซองน้อง Oulongxan มื้อนี้อู้ไปหานอกคนเดียวมาเนาะทุกคนเพราะว่าแม่จันบ่ไปนำอู้ก็เลยขึ้นไปคนเดียว <laughs> อยู่หาดมื้อนี้ได้นอซัมพีมื้อนี้สิกินแกงนอเด้อเพราะว่าแม่จันว่าโอ้ยไปหานอมาให้กินได้ดูอยากกินแกงนอเด้เพิ่นว่าบ่ได้กินดนแล้วว่าซั่นอันนี้ตามคำเรียกร้องของแม่จันทลีเด้อ
อยู่หานเป่าหาน ได้อยู่ บ่ได้กินด้นแล้วก็ นอกก็ได้กินแต่มื้อเฮ็ดคลิปพุ่นแหละ
เดี๋ยว แม่นเมื่อใดเฮ็ดคลิปก็ได้กินแกงนอเมื่อใดบ่ได้เฮ็ดแล้วก็บ่ได้กินนะทุกคนบ่แม่นว่าสิกินกินตลอด <laughs> กะมื้อนี้สิแกงนอเนาะแกงนอกินข้าวสวยแล้วก็อ่าสิโบเน่สิไปซอกผักขะแยงมาแกงก่อน ไปซอกผักขะแยงมาแกงใส่แล้วก็ใส่ผักเน่าปนกันนี่
เออ
ไอ้นอกไปไล่ อ่า
โด ย ตือจ้ะ
นอไปห้ามาก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ แกงหน่อไม้ ทุกคนเบิ่งหน่อนี่ต้มมาแล้วเนาะ ประมาณนี้เนาะที่ได้มา แล้วก็สิมาเอาน้ำยานางใส่เด้อบัดนี้ คั้นเรียบร้อยเนาะ วาบลงไป อืม อันนี้กะที่เอา ข้าวเบื่อที่ตำไว้ใส่เด้อข้าวเบื่อกับมะเขือเนาะ อู้นี่เป็นคนมักแกงนอกที่แบบเอาเครื่องปรุงทุกอย่างลงพร้อมกันเลยเด้ อืม วันนี้ก็สิเอาปลาแดกลงเนาะ เขาก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยเนาะหนึ่ง สอง อืม อ่า น่าแซ่บขนาดทุกคน วันนี้เราก็สิเอาไปค้างใส่หม้อเนาะวันนี้เอ้ยแม่นละไปค้างไฟเอ้ยค้างใส่หม้อสินี่
นี่
โอ้ แต่แซ่บขนาด อืม อืม แซ่บ ใส่ผักเน่าลงไป บ่มีผักขะแยงนะบ่ได้ไปกลางนาทุกคนผักขะแยงมันอยู่กลางนาพุ่น โอ้โห กลิ่นหอมขึ้นเป็นกองเลย เออ เจอกันตอนกินข้าวเด้อทุกคนเด้อ
เลยคำเอิ้นแม่ปะนึง
ป้า ผักแซ่บๆแม่น้องแม่น้องตุ๊กห้ากาอันไปจกขี้ย่างมาแล้วไปตลาดมา
มาทุกคนโอ้แซ่บแกงนอกนี่นะ ที่ย่างมาไปตลาด
Yes มันแล้ว
นี่วันนี้เรากิน แกงหน่อไม้ กุ้งจำเจียวเจียวซีฟู้ดตำเองบริเซอร์อันนั้นเลย
คือไปเสื้อห้อง
ลืม
เฉพาะเป็นคอยบอกปรุงจริง
เออเออกินรสนะกินรสกินรสกิ้นรส
ฟุ้งฟิงโอ ยแม่เฮ้ยฟุ้งฟิงอีกสมัยนี้
เอ้าอัน
กินรส
เขาจ้ำไปมันก็ห้อมมัน
เผ็ดแท้เผ็ดปะ
อันนี้ของผู้เดียวกินได้
ตำหุ่งประเภทจำเจ้าอันนั้นโทษแม่
กินแล้วไหม โอ้
จางโพด
แซ่บแซ่บแม่มักบ้านเนี่ยนั่นแหละ
อันทำน้ำมือเดี๋ยวยายตำหูจักว่าลดกันเด็กย่านะจักว่าปิดนี่ยายกินไม่รู้ว่าแซ่บแซ่บ
อืม
พยายามมือ
มันมู่มาซีมบ่จักเฮ็ดบ่จักเค็มบ่จักแล้วเดือดให้จริงแซ่บนะ
อืม
มือนี้เขาว่าโอ้เขาตำเองเขาว่าแซ่บ
เขาบางคำว่ากินข้าวสวยอะไรกันย่าแหละทำกันอีกไง
โอ้กินกินอย่าง
กินแล้ว
ห้าผู้เดียว ย่างกินไป
ให้ไปเลยอ่ะ
นี่แม่ก็ว่าจะห้านอกมาแกง
เนี่ย
ผักกับเมื่อยพูด
แต่เขาล่าหนึ่งรถละเมื่อย พวกคืออย่าง
ไปจกกี่อย่างว่านี่เมื่อยแล้วบ่
แม่กระจุกว่ะ
อัน อืมดึงแถวละเป่าแถวละเป่าแถวละเป่าเป่าอันนี้น่ะ
อืม มันไล่เนี่ย
อืม ขึ้นมาจะสูงเมิด
ฟังว่าห้าร้อยเอ็แม่เอ้ย
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวกัน
กินแกงห่อเลียงแซ่บแซ่บไหม
มีน้ำปลาน้อยมา
มี
เกี่ยวค่ะเด้อ
แต่ถ่ายมาเรื่องเบิ่งแม่
สาเหตุที่น้องตุ๊กเอ้ยอู้กุ๊กกิ๊กแต่ละคนงามนี่ย้อนแล้วแบบนี้แหละทุกคนกินแบบนี้แหละ
กินกุ้งแด้
ทุกคนดูแล้วทุกคนนำทำถ้าอยากสวยแบบนี้ต้องกินแบบนี้นะคะ
อืม
เอาเอาเข้าไปห้าเมตรตรงนี้
บ่บ่ เฮ็ดได้กิน
ไปเฮ็ดเลือดแปลงเฮ็ด
ปั้นข้าวป่ะได้ได้ป่ะ
ได้ร้อยสาว
ปลาเถอะ
สาวเท่าเดอบุปั้นแล้วมาขายบ่ฮู้ว่าเท่าเดออันมาขายหั้นนะ
ให้เป็นช่องร้อย
ขนาดขนาด
ของลุงโอ แล้วมาเจ้าอันเกี่ยวข้าวปี
ได้ ร้อยสิบ
ลงโอลงโอเหรอ
นางคูณแล้วละ
ได้แล้ว
โอห้องนะ
จะเข้าสาขาเป่าเมืองแล้ว
อ่ะซามินา
โอ้ยเฮ็ดน้ำพอน้ำแม่
ป้า
อืมค่ะ
ร้อยสิบพนะ
อ่า
จ่ายแล้วตัวสิจ่ายแบบได้แต่ละว่า
ตะกี้ ตะกี้หันนั่นไปแล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาได้แล้ว
เข้าว่าด้วย
อืม
ซื้อข้าวกิน
อืม
แล้วนี้นะไผแล้วไปเฮ็ดน้ำพอหัน
อืม
เพิ่นก็เพิ่นสามสี่สิบก็แต่ละปี
อืม
สกกุ้มกินอยู่
อืม
บ่กุ้มก็ซื้อลำเปาอะเด้อ
เสียแกงนอก
ครับก็นะ
เมื่ออยากกินแกงอะตั้งแซ่บ ข้างนั้น
คึดก่อน ตุกข้าวห้าโน่ได้เอาเฮ็ดเฟืองได้
เออเฮ็ดเฟืองอะไปเอาอยู่ก็เด้อ
อ๋อบ่เป็นไร
อืม
แม่นว่ะ
เขาจะเอา
รู้สิเด้อ
อันเฮาตีแล้วมันอยู่น้ำอันป้นหำเมื่อกี้แล้วมันอยู่น้ำเฟืองให้ได้คำ
ไปเอาอีกได้บ่นี่
ได้แท้มื้อแรงที่สิเราไปเอาได้
มื้อแรงไปเอามื้อแรงไปเอา
เออไปเอาแบบ
เออ
เมื่อเมื่อเขาเอามาจะเห็นหนากินกันเดียว
พอดีเฮาลูกหน้าซะปีมาเด้มื้อนั้นนะก็มามาเบิ่งเห็น
อืม เขาเมื่อทางนั้นเลยค่ะ
อืม โอ้เมื่อยอันเด็กอันสิเฮ็ด
เอาคำเขาตั้งใจเก็บมันในบักไล่อะค่ะอันนี้เขาเก็บเปล่า
อันนี้ฟ้าวเด้พอตามห้องเอิกเอิกอยู่
ลอง เวลาไปตั้งแต่เก็บ ให้เฟือง
เอฟซีว่าเป็นเลยคือโบป้าให้มันใหญ่ก้อนคือ <laughs> เมื่อเดียวมันก็เน่าแล้วทุกคนทางไกลมันไป
มืออื่นแล้วมันขึ้นมาแล้วมันดำ
อืม
อืม
อันเอาเอาต้องเอาตอนแรงแต่ก็ขึ้นมาตอนเช้าแล้วมันบ่ได้แล้ว มันบ่ได้ไม่เฮ็ดเฟืองเขาปลูก
อืม เฮ็ดเฟืองธรรมชาติ
แม่ แล้วแต่มันเบอร์ดอกใหญ่อีก จ่ายคือแม่วะ
แซ่บ รู้กินแกงงอรุ่นบ่
มันโดดแหงเนาะ โดดแหงอะค่ะผู้ตาย
อันนี้คำว่าโดดนี่ประปานเหนือนะคะไทเฮานี่คือตุก
อาม อืมแม่น
บอกกับอยู่นี่จะเฮ็ดคลิปยังใครจะกินแกงนอก
อืม
ไม่มา
อืมเพื่อจะได้กิน
บ่เฮ็ดแล้วก็บ่ได้กิน
ส่วนเขาเขาคนนี้คำไปเอาอันนั้นคำสิ
ตลาดกลับมาเป็นปกติแล้วเนาะคนไปไล่ปกติแล้ว
ยังว่าสบายบ่ได้อันอยู่อันว่าโอ้อยากไปตลาดก็บ่ได้ไปหั่นน่ะ
บ่ได้
คือว่า
นะ
ลำบากใจไปนั่นละ
เออคือว่าสบายหลาย
แต่ก่อนมันต้องได้มีใบนั่นใบอันนี้เนาะ
รู้วุ่นกัน
ไปแล้วก็เข้ายันเบ้าเข้าอันนั้น
ไปแล้วก็มาเข้าเว้าเหอะ
เดี๋ยวนี้ดูสบายละ ปกติอันเนาะ อย่างแต่โรงเรียนนี่บ่ปกตินะ
เดี๋ยวสิฮอดปีหน้าละยังบ่ได้เข้าโรงเรียน
ต้องเข้าดอกตุก
อยู่หมองอื่นเขาจะซื้อบเรียนหนึ่งนะ
ใช่ปะ
อืมเขาเริ่มเซ็นมาก่อน เพราะนั้นเขาเหียนก่อนเด้
อ่ะแสดงว่ามองเด้ออันบ่มีโควิดแล้วเข้าโรงเรียนเหรอ
เหียน อ๋อภาคคุณเหียนเขาจะซื้อเรียนหนึ่งอ่ะเด้
อยู่ใต้เข้าเรียนเหรอ
เขาบ่ได้อยู่ไต
อืม ไม่เชื่อ
จัก บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดนำ TikTok อีนั้นอยู่บ้านน่ะบ่
อัน ประการท่าน ไปอยู่นำอันอาท่านก็ เขาก็บ่ได้เปิดห้างในสองเดือนละ
บ่ได้เปิดแล้วบ่วิด
มีผู้นึงโควิดไล่แม่นบ่
ห้าง ห้างนี่ค่อยห้ามห้ามมื้ออื่นเออมื้อก็ วันจันทร์มาสั่นสิเปิดห้าง
ผู้ใหญ่อยู่เรา ไม่ผู้ใหญ่อยู่ ไปอยู่ไหนผู้ใหญ่
อาตุยกับอีปนิน ต้องอาเขาหัน
คุยกับปะเน่
เออ แล้วอัน
อัน
ที่ทาเบิ่งวันจันทร์วันเดือว่าเป็นเดือสิ เป็นเดืออันเฮียนอันส่งอัน เซ็งก็แม่นเดือเดือเดือทาเบิ่งก่อน
ออนไลน์บ่
อืม
ยังอะไรแล้วอยู่ของเพิ่นยังติดโควิด
เฮียนสร้างไฟรถยนต์ เทคโนโลยีเนาะเขาบอกเนาะ ประการนะ มันไปจดไฟฟ้าบ่ถือบ่แม่นได้ไปเขียนมืออีก คือฟอร์มเขียนมือ
เส้นคืออะไร
อืม
อันที่อ่ะ
ภาษา
เกี่ยวกับพวกรถนี่หว่ารถยนต์นี่หว่ะ
อืมเกี่ยวกับรถยนต์แล้วเดินสายไฟนะ
อืม อืม
ว่าซั่น
ดีแล้วแหละ
เรียนอยู่โรงเรียนเดือก็ยาก
ภาษา
มันขึ้นกับเฮาเจอเซอร์มันก็ได้ไปโรงเรียนว่า
ก็แม่นนั่นแหละ
โอ้โรงเรียนนั้นดังได้มันบ่เกี่ยวคนบ่เรียนน่ะ
อืม แม่น
ไปกดว่าเออเฮียนอันนี้ก็ได้คนมากินก็ไล่คนอยู่สันกลางนะเขากินเงินกันไปไล่คนอยู่บ่ถ้าว่าสิไปเรียนตั้งแต่ปริญญาตรีว่าซิ
เออ เดี๋ยวนี้มันก็ต้อง
มันเสื่อมอืมเสื่อมเอาเพิ่นว่าค่อยไปเอา
เอาแล้วเสื่อมไปเสื่อมเอา ขนาด จบออกมาที่ได้ที่ได้กับสั้นสูงเดี๋ยวสั้นกลางนี่บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม บ่ได้ นอกจากว่าเฮา เฮาพอเฮ็ดได้แล้วเฮาไปอยู่นำหานเข้าทางเออได้อย่างนั้นนะ
อยู่หันสังกลาง
อืมกลาง นะคะ
ก็คำสั่งเดี๋ยว
ว่า ใครจะไปเพิ่มขั้นกับ
ปริญญา
ปริญญาตรี
แล้วต่ออีกกันบ่ปริญญาโท
ฉันส่งมาไปสอบเอกปริญญาตรีตอนนั้นเขาเรียนอีกกระโทอ่ะ
ไอ้โต้นั่นก็สิไปโต้แหละรอทาง
เขาเรียนอีกกระโทแต่เรียนจบโทแล้วก็เอกแล้วก็ถือว่าจบ
อาหารเท่าเดิมจะปีอะค่ะ
จบ
ซ่องอะค่ะ
เรียนเขาเรียนโทอีกวะ
อืม
อืม
เขาเรียนอยู่ลาวสองปี เขาไปเรียนต่างประเทศสามปี
อืม
โอ้
สามปีบ่ได้มีอ่ะนะ
ปริญญาตรีดิจะปี
ห้าปีเรียนต่างประเทศ
เจ้าปีหอมสองปีบ่
เขาเรียนกันเรียนอยู่ลาวสี่ปี
เนาะ
ไปพุ่นมันเป็นเป็นปีนึงเป็นเรียนภาษา
ได้ไปเรียนภาษาเนาะ
อันนี้เขาเรียนอยู่ลาวเขาเองเขาเข้าใจภาษาเขาเองแล้วเนาะ
อืมไปต่างประเทศกับเขาใจภาษาเขา
พี่คุณ แล้ว พอเรียนได้
บทเรียนมันคล้ายๆกันแหละ มันต่างในภาษาเลยเจ้า
ถ้าสกุลไปโอนเงินนะ ช่องพันห้า เก้าแสนสิบสามพันค่ะแม่
อืม
ตื่นเลยค่ะ
คน หมด บ่เหลือแท้ๆพุ่น
อันนี้ก็ห่อเจียว
เจียวกับเลือน้องตุ๊กก็เลยสิเอาเมื่อ
เพราะว่าแซ่บแหง
เจียวซีฟู้ด
อย่างดีวะ
อยากไปเอาเลยเนาะ
อิงไว้นี่ก่อนนะ เนี่ยเนี่ยพาเข้าก่อน
เออเอาไปก่อนเอาไปก่อนวันนั้นไอ้คำสิล้าง
ล้างเลยแล้วก็แล้วตอนนี้นึงบอก
เออไปเชียวไป ยังอยู่หม้ออย่างเดียวแมวคันสิกินอีกนะ แมวอยู่หม้อค่ะเอาไว้กินข้าวแรงนะแม่เนาะ เด็กๆเนาะ
คนนะยังมีดึกๆอีกเนาะ แสดงว่าเธอนี่นอนดึกมากเลยนะเนี่ย
ตอนเด็กก็หิวเขา
ผมไม่ได้ ไล่มันโซนี่มักเบิ้งเขาเจ้ากินนะ มันก็ยาก
แม่มาข้าวแรงว่ะ ห้ากินข้าวอิ่ม
อุ้ย เดี๋ยวเบิร์ดว่า
เอ้ทุกคนตัดผมหน้ามาแล้วมันแบบมันมันอยู่ยากนะตอนอยากตัดก็คือว่าอยากตัดมาตัดมาแล้วเป็นมันย่องมันแย่งอ่ะเดี๋ยว ในมัดจุกขึ้น <laughs> เดี๋ยวต้องเมื่อแรงจะไปซื้อกิ๊บมานีบก่อนให้มันน่าฮักน่าฮักก่อน
เออมาหาเดี๋ยว เดี๋ยวนี้นะฮะนะฮะ
อ่ะทุกคนในวิดีโอนี้ก็คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่า ไปหานอกมาแก่งแต่ว่าบ่ได้พาทุกคนไปหาเนาะเพราะว่าอู้ไปคนเดียวเนาะก็เลยแบบมายุมายะแดกก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายตอนไปหาเนาะนุ่งเครื่อง <laughs> แบบสไตล์ลงเลงขนาดอ่าทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอู้ให้คลิปต่อไปดีเด้อบ๊ายบาย